คำเตือน การอ่านไพ่นี้เป็นการอ่านในภาพรวมอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นธรรมดานะคะ ทั้งนี้การอ่านไพ่เป็นเพียงการทำนายแนวทางเป็นเพียงแผนที่ชีวิต อย่างงมงายสุดท้ายชีวิตจะเป็นอย่างไรอยู่ที่2มือและ2เท้าที่ก้าวเดินของเรา ด้วยรักขอให้ทุกคนมีพลังและใช้ชีวิตอย่างมีความสุขค่ะ
สวัสดีค่ะดวงชะตาพาเพลิน by Aum Tharinee โดยแม่หมออั้มธรรมทาโร่วันนี้ชวนทุกคนมาดูดวงในเดือนกันยายน 2566 ของชาวลัคนาราศีกันย์มาดูกันว่าชาวกันย์นะคะ ดูได้ทั้งลัคนาแล้วก็ราศีเลยนะในเดือนกันยายน 2566 จะเป็นอย่างไรกันบ้างสับสดๆกันนะสำหรับใครที่อยากจะดูส่วนตัวกับหมอเนาะคลิกลิงก์ Line Official หรือจะทักมาทาง Inbox ได้ทุกช่องทางเลยมาจองคิวกันก่อนนะขอดูพลังงานหน่อยค่ะชาวกันย์กันยายนเป็นอย่างไรใบแรกมาก็เป็นความสุขเลยนะดูเหมือนกับว่าในเดือนกันยายนจะเป็นเดือนของคุณจริงๆนะมีโอกาสที่จะหยิบจับอะไรก็ประสบความสำเร็จมีคนคอยอุปถัมภ์ค้ำชูช่วยเหลือสนับสนุนเต็มที่เลยนะในเรื่องของสุขภาพอาจจะมีเรื่องของ ระบบทางเดินหายใจเรื่องของ ระบบภายในเล็กน้อยนะคะ รวมไปถึงเรื่องของภูมิแพ้เป็นหวัดเป็นไข้อาจจะมีลักษณะนี้แต่ไม่ได้หนักหนาอะไรนะคะเล็กๆน้อยๆนะคะ ในส่วนของการเงินรายได้ทรัพย์สินเป็นอย่างไร มีโชคมีลาภหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองไปหมดเลยดูเหมือนกับว่าในเดือนกันยายนเป็นเดือนของคุณจริงๆชาวลัคนาราศีกันย์หรือราศีกันย์นะดูเหมือนหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะคิดหวังสิ่งใดก็สมดังใจปรารถนามีโอกาสในลักษณะนั้นเลยนะเพื่อนฝูงพี่น้องคนรอบข้างเป็นอย่างไรต้องบอกว่าเพื่อนฝูงพี่น้องคนรอบข้าง อาจจะมองคุณเป็นที่พึ่งอาจจะเอาเรื่องเดือดร้อนมาให้เหมือนกันนะเช่นเจ็บป่วยไม่สบายเป็นหนี้ติดขัดปัญหานู่นนี่นั่นอาจจะหวังพึ่งคุณซะเป็นส่วนใหญ่ก็ช่วยได้เท่าที่ช่วยแล้วกันเนาะต่อมาค่ะบ้านที่ดินทรัพย์สินความมั่นคงเป็นอย่างไรโอ้โห มีเกณฑ์ได้บ้านใหม่รถใหม่ที่ดินใหม่คอนโดใหม่มีโอกาสว่าหากคุณต้องการมีสิ่งเหล่านี้มีโอกาสว่าคุณจะได้สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งใหม่ๆนะ หรืออาจจะมีการซ่อมแซมแล้วก็ทำให้บ้านดูใหม่ขึ้นรถดูใหม่ขึ้นก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันเนาะต่อมาค่ะลูกหลานบริวารลูกน้องหรือคนรักเป็นอย่างไร ลูกหลานบริวารลูกน้องต้องบอกเลยนะคะ เคารพแล้วก็เชื่อฟังคุณดีนะจะสนับสนุนช่วยเหลือจนคุณประสบความสำเร็จเลยนะส่วนคนรักเนาะต้องบอกว่าคนรักนะถ้าเกิดโสดอยู่หรือสถานะไม่ชัดเจนอาจจะมีพ่อสื่อแม่ชักมาติดต่อนะมีโอกาสว่าจะมีคนมาชอบพอเพิ่มมากขึ้นส่วนถ้าเกิดมีคู่อยู่แล้วหรือมีแฟนอยู่แล้วช่วงนี้เติมความหวานให้กันหน่อยก็ดีเหมือนโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินมากนะคะก็หาเวลาเติมความหวานให้กันหน่อยเนาะต่อมาปัญหาอุปสรรคมีไหมขอดูพลังงานหน่อย ปัญหาอุปสรรคต้องบอกว่าอาจจะเป็นในเรื่องของการงานเนาะนะคะแต่ว่าผ่านพ้นไปได้ชิวๆสบายๆคุณเป็นคนเก่งอยู่แล้วนะคะ ถึงมีปัญหาอุปสรรคก็ต้องบอกว่ามันเป็นบททดสอบเล็กน้อยที่คุณจะสามารถฝ่าฟันและผ่านไปได้อย่างง่ายดายนะคะต่อมาเจาะลึกกันหน่อยในเรื่องของความรักนะ ถ้าโสดอยู่อย่างที่บอกไปเลยนะจะมีพ่อสื่อแม่ชักมาติดต่อติดตามนะหรือถ้าเกิดสถานะไม่ชัดเจนก็แล้วแต่จะมีคนมาชอบเพิ่มเติมอยู่ที่ว่าคุณจะเปิดใจไหมส่วนถ้ามีคู่อยู่แล้วหรือมีแฟนอยู่แล้วตอนนี้ไพ่ขึ้นพลังงานในเรื่องของการงานการเงินเยอะนะก็เติมความหวานให้กันหน่อยก็จะส่งผลดีเนาะต่อมาอะไรอีกที่ต้องระมัดระวังขอดูพลังงานหน่อยค่ะสิ่งที่ต้องระมัดระวังต้องบอกว่าช่วงเวลานี้นะอย่างที่บอกไปเลยนะโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินเยอะอย่าลืม ในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยคนรอบข้างนะเติมพลังงานดีๆให้แก่การสังสรรค์บ้างก็จะส่งผลดีกับคุณนะในเรื่องของสุขภาพอย่างที่บอกไปเรื่องของระบบภายในนะภายในระบบทางเดินหายใจรวมไปถึงระบบตั้งแต่ช่วงท้องลงไปก็มีโอกาสด้วยเหมือนกันเนาะแล้วก็ใครที่หวังในเรื่องของการมีบุตรมีลูกนะมีโอกาสมีนะจ๊ะ ต่อมาค่ะเรื่องของ ความสำเร็จเป็นยังไงโอ้โห ต้องบอกเลยมีโอกาสประสบความสำเร็จสูงมากนะหยิบจับทำอะไรมีผู้หลักผู้ใหญ่เมตตานะผลงานของคุณจะเป็นที่ประจักษ์มีโอกาสที่จะเจริญเติบโตก้าวหน้าในหน้าที่การงานนะคะอ่ะเจาะลึกการงานนิดนึงการงานเป็นยังไงโอ้โหคนเก่งอยู่นี่นี่เองนะต้องบอกว่าคุณเป็นคนเก่งอยู่แล้วมีความสามารถศักยภาพสูงเพราะฉะนั้นการงานจะราบรื่นและมีโอกาสประสบความสำเร็จถึงจะมีติดขัดบ้างก็ไม่ขนามือคุณเลยคุณสามารถฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคต่างๆไปได้แล้วทำให้การงานประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองมีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก้าวหน้าด้วยนะจ๊ะ ต่อมาโชคลาภมีไหมขอดูพลังงานหน่อยค่ะโชคลาภ ต้องบอกว่าโชคลาภถามว่ามีไหมถ้าคุณไม่ละโมบโลภมากจะมีโอกาสมีโชคมีลาภนะแต่ถ้าเกิดคุณละโมบโลภมากโลภมากลาภหายได้ทันทีดูจากพลังงานโชคลาภจะมาจากการลงมือทำซะมากกว่าลาภแบบลาภลอยมีให้พอชื่นใจแต่ถ้าเกิดละโมบหรือโลภมากมากเกินไปลาภหายได้เนาะสุดท้ายค่ะอะไรที่ต้องระมัดระวังอีกขอดูพลังงานหน่อยสิ สิ่งที่ต้องระมัดระวังยังคงขึ้นพลังงานในเรื่องของความสัมพันธ์เนาะเพราะว่าอาจจะเป็นไปได้ว่าคุณอาจจะไปโฟกัสเรื่องอะไรมากเกินไปนะจนลืมในเรื่องของการดูแลความสัมพันธ์กับคนรอบตัวนะเพราะฉะนั้นเติมความหวานให้การเติมพลังงานดีๆให้กับคนรอบตัวนะคะ ชื่นชมขอบคุณพูดดีคิดดีทำดีต่อกันความสัมพันธ์ก็จะได้ดีด้วยนะคะและนี่คือคำทำนายทั้งหมดของคุณนะชาวลัคนาราศีกันย์หรือราศีกันย์ในเดือนกันยายน 2566 นะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกด see first ให้กับแม่หมอด้วยนะคะในทุกๆช่องทางเลยถือว่าเป็นค่าครูแล้วก็เป็นกำลังใจให้แม่หมอในการนำคลิปดีๆต่อไปให้กับทุกๆคนเลยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วขอทุกคนใช้ชีวิตอย่างเบิกบานตื่นรู้แล้วก็ทรงพลังนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย